ตำนานแห่งป่าหิมพานต์ มีสิ่งมีชีวิตหนึ่ง ที่มิใช่ทั้งเทพ มิใช่มนุษย์ เกิดขึ้นจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ด้วยรูปร่างงดงามเย้ายวนใจ เธอคือมักกะลีผล หญิงสาวผู้เกิดจากผลไม้ ผู้ไม่อาจรัก และไม่มีวันอยู่ยั้งยืนยง ว่ากันว่า เมื่อผลไม้สุกเต็มที่ มักกะลีผลจะปรากฏ ในร่างหญิงสาวอายุราว 16 ปี ผิวผ่องนวลดั่งกลีบบัว เส้นผมยาวสลวย รูปหน้าหวานชวนฝัน เธอยืนอยู่บนกิ่งไม้สูง ร่างแนบกับต้นไม้ใหญ่ ดอกไม้ผลที่ติดกับศีรษะ คือขั้วแห่งชีวิต หากใครได้พบเห็น ต่างก็หลงไหล และนั่น คือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม ชายหนุ่มผู้หนึ่ง ได้เผลอหลงเข้าไปในป่าหิมพานต์ เขามิได้รู้เลยว่ากำลังจะได้พบกับนางในฝัน เขาเงยหน้ามองขึ้นไป และเธอก็มองตอบมา สายตานั้นอ่อนโยนปนเศร้า แต่เมื่อมือเขาเอื้อมแตะกิ่งไม้ นั่นคือวินาทีที่คำสาปเริ่มต้น เพราะมักกะลีผล อยู่ได้เพียง7 วัน และจะเน่าสลาย หากถูกพรากจากต้น รักแท้จึงกลายเป็นบทลงโทษสำหรับผู้ที่ไม่เข้าใจธรรมชาติของสิ่งที่ไม่ควรครอบครอง เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของตำนาน ที่จะเผยให้เห็นความงาม ความลี้ลับ และความเศร้า ของหญิงสาวผู้ไม่อาจเป็นของใคร โปรดติดตามมักกะลีผล เรื่องเต็มเร็วๆนี้ ทางช่อง AI หนุ่มหล่อสาวสวย Official แล้วคุณจะหลงไหลในสิ่งที่ไม่อาจเอื้อมถึง หากคุณไม่อยากพลาด ตำนานรักสุดลึกลับแห่งป่าหิมพานต์ อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันค่ะ